มันเป็นธรรมชาติครับ มันก็เป็นสิ่งธรรมชาติที่มันก็แบบ ใบไม้ยังเปลี่ยนสีเลยพี่ แล้วก็เล่นเรื่องเสือเงี้ยบูเยอะบางทีมันมีการถูไปกับพื้นไปกับอะไรโอ้ก็แซวเล่นนะครับอย่าไปคิดมากเลยครับผม
เป็นสี
แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคยังผมพยายามดูแลเขาอยู่ ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ ก็เขาชื่นชมไงเราก็เขาชื่นชมเราก็ดีครับเป็นพลังบวกครับ
เออ
มันก็เขินนะครับ แต่ว่าผมก็โดนมาหลายครั้งแล้วก็เลยค่อนข้างชินครับ
พ่อไปออกรายการแล้วก็บอกว่าสีหัวนมเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
พี่โอบอกว่าเขาบอกว่าปิดตำนานแล้วชมพูไม่มีอีกต่อไป
ปิดตำนานสีหัวนมสีชมพู
แซวเล่นครับคุยรายการ น้องเขาแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็แซวเล่นกัน
เออแล้วเป็นเขาแล้วดูเขาเชื่อนะเขาตั้งใจมาถามคำถามนี้เลยนะ
แล้วจริงๆ
ใช่ครับก็แกล้งเขาไม่มีอะไรครับ
เออแล้วทำไมเราถึงตอบออกไปอย่างนั้นว่ามัน
แซวเขา
มันอาจจะค้ำแล้ว
มันเป็นธรรมชาติครับ มันก็เป็นสิ่งธรรมชาติที่มันก็แบบ ใบไม้ยังเปลี่ยนสีเลยพี่
ช่วงนี้เราถ่ายละครตากแดดบ่อยใช่ไหม
ใช่
เออเออเออ
คือสรุปคือมันเปลี่ยนสีจริงๆใช่ไหม
แล้วก็เล่นเรื่องเสือเงี้ยบูเยอะบางทีมันมีการถูไปกับพื้นไปกับอะไร
เป็นสีเหรออย่างนี้เหรออืมเป็นไงบ้างพอหลายคนได้เห็นคลิปแล้วจนเป็นไวรัลรู้สึกว่าผิดหวังเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ใช่ ผิดหวัง
ใช่
โอ้ก็แซวเล่นครับอย่าไปคิดมากเลยครับผม
แล้วพี่โอจะยืนยันว่าตอนนี้มันยัง
แต่ตอนนี้ก็ยังโอเคยังผมพยายามดูแลเขาอยู่ครับผม
จริงเหรอ
ดูแลก็อยู่
อันนี้พูดจริงหรือพูดเอาฮาเนี่ย
พูดเล่นพี่ก็ปกติก็คือก็โอเคครับไม่ได้อะไรครับไม่ได้ดูแลเป็นพิเศษ
เออ เออเออรู้สึกไงตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้หลายคนก็ยังพูดถึงตำนานสีชมพูของเราอยู่
ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ สิ่งที่เออก็เขาชื่นชมไงเราก็เขาชื่นชมเราก็ดีครับเป็นพลังบวกครับ
เออ เออเชิงลบไหมหรือว่าไง
เป็นพลังบวกจริงๆเชิงบวก
เออจริงๆมีคนเข้ามาถามเยอะไหมเคล็ดลงเคล็ดลับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีใครเคยถามเลย
เออ เออ
ครับผมถามก็แปลกแล้ว
แต่เราไม่เขินใช่ไหมเวลาคนจะแบบว่าเปิดพวกคำถามตลอดเวลาเวลาไปรายการไหน
มันก็เขินนะครับแต่ว่าผมก็โดนมาหลายครั้งแล้วก็เลยค่อนข้างชินครับ
เออมันมีการแบบว่าเออ มีเตรียมคำตอบไว้ไหมว่าจะตอบยังไงให้มันดูแบบว่าแตกต่าง
ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็แซวๆมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม มันถึงขนาดไม่ต้องไปวัดเชื่อจากมันถึงขนาดไม่ต้องไปวัดว่ามันค้ำกว่าเดิมหรืออะไรอย่างนี้เลย
วัด
เพราะ
เออ
ยังไง
เราบอกว่ามันเปลี่ยนไป
ไม่ถึงกับขนาดเอาแผ่นสีมาเทียบอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ปล่อยไว้ปกติ
เออเราเขินไหมที่แบบว่าแบบคนแบบ
ครับ
ให้นมของเราเป็นแบบต้นแบบนมชมพูอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ
มันก็มันก็เขินๆนิดนึงครับ
เหมือนที่จะตอบนะพี่นะ
ใช่ครับ
เออ
ก็จะตอบเป็นขำๆมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ยังไม่ปิดตำนาน
ยังไม่ปิดใจยังไม่ปิดครับ
แต่หลังจากนั้นแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็น
เออ
ไม่เคยเห็นไวรัลนั้นอีกเลยนะภาพนั้นอีกเลยนะ
ใช่ครับต้องต้องรอเวลาแป๊บนึงใช่ครับต้องบ่มมันต้องบ่มมันเหมือน
ลองทีละ
เออจริงๆเวลาเล่นหนังสมมติว่าก็ต้องมีฉากที่ต้องแบบว่าเหมือนเพลงอื่นต้องถอดทรงถอดเสื้อพี่โอยังไงบ้างกับซีนพวกนี้
ก็ต้องเตรียมตัวครับอืมก็ต้องเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวแบบว่าออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเอง
อ๋อ
อืม
แล้ว
อะไรนะนะ ขอโทษโอ้ไม่ได้ยินอ่ะ
หมายถึงว่าแบบมีระลาบล้วงเหมือนว่าแบบคุกคามกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
หมายถึงว่าคุกคามแบบว่าเอออยาก
มันพูดยากอะ <laughs>
เออมันพูดยากอะเออมีคนมามีคนเขามาขอดูมั้ยอันนี้ถามตรงเลยเนี่ย
เอออ่าใช่ใช่มันมีแบบคนมาขอคุกคามแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีจ้ะไม่มีใครมาขอดูจ้ะ
เออ
ใช่
แต่รู้สึกไงตั้งแต่วัน
โอ้ก็จะเขินนะถ้าอยู่ขอดูอ่ะ
แต่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันก็ยังเป็นตำนานที่ทุกคนกล่าวถึง
ครับผม
อืม
ขอบคุณนะครับที่ให้ที่กล่าวถึงครับ
อืมเราอยากกลับไปลบมาหรือว่าขอบหรือว่าให้มันอยู่ใน Google กันอย่างเงี้ยต่อไป
ให้มันอยู่ตรงนั้นเถอะครับ ผมทำอะไรไม่ทันละครับ
ให้มันเป็นมีมไปเลยพี่
ใช่ครับ
เออโอเค ขอบคุณค่ะเนี่ยที่ตั้งใจมาถามมาจริงๆได้ฝากไง
แต่ฝากหนังด้วยสิ ภาพยนตร์เรื่องเสือจะเข้าแล้ว
เออ
ครับผม
อ่ะพี่ถามจริงๆเราเล่นเราเล่นด้วยความที่เราดูสะอาดนะในเรื่องมันต้องคุ้นฝุ่นแค่ไหนหรือว่าดูแบบเป็นเด็กเนิร์ด
คือในเออมเหส่วนในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเสือที่แบบเออเหมือนนักสืบครับเขาก็ค่อนข้างเปลี่ยนชุดเยอะครับเขาจะจำเขาไม่ค่อยได้เขาจะปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจริงๆมันมีผลต่อการถ่ายทำมันต้องเปลี่ยนชุดไหมเพราะอากาศ
ก็มีผลครับเพราะว่าแบบว่าอย่างมเหส่วนก็ต้องแต่งตัวเยอะหน่อยไม่เหมือนเสือคนอื่น
อืม
ก็จะ วันหนึ่งก็จะชุดเยอะกว่าคนอื่นหลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออแล้วเป็นไงเขาบอกให้ผมไหมว่าเอาชุดเดียวก็ได้มั้งทั้งวันทั้งคืน
เขาบอกไม่ได้ครับเพราะว่า character ผมเป็นอย่างนี้ฮะ
เออ
พยายามจะบอกชุดเดียวแล้วแกบอกไม่ได้เพราะว่า
เออ ก็ได้ดู trailer แล้วหลายคนมองว่าทำไมเสือหน้าใสจังเลย
เสือหน้าใสอะฮะ
หมายถึงพี่โอ้อะ
มาถึงโอ้อะ
เสือน่าจะพักผ่อนพอ
นอนเต็ม
อ่า
กินอาหารดีครับผมแล้วก็มีของขลังด้วย
เออ
แล้วอย่างนี้จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหสวน
คืออะไรของ
มีอะไรฮะ
จะได้เห็นหุ่นของเสือมเหสวนในเรื่อง
ในเรื่องเหรอครับ ยังไม่น่าครับแต่ว่าไอ้เรื่องบู๊เนี่ยเยอะมาก
อ่าโอเค
แสดงว่าก็คือดูแล้วไม่ติดใช่ไหมว่าหน้าเสือหน้าใส เสือหรือแมวดีกว่าในเรื่องเราอะ
ไม่ติดครับเพราะว่าเสือเนี่ยมันบางทีอาจจะเป็นเสือซ่อนเล็บก็ได้ไงเรามองข้างนอกอาจจะแบบเอ๊ะ แต่สุดท้ายอาจจะแบบ เคี้ยวเล็บเยอะอะไรเงี้ย
เออแสดงว่าถ้าถ้ามันสำเร็จจะมีภาคสองต่อเราก็ยังไปดูอยู่ใช่ไหม
สาธุครับไปดูภาคนี้ก่อนเลย อยากไปดูภาคนี้ก่อนเลยครับผมก็อยากให้ไปสนับสนุนกันเยอะๆครับหนังไทยแล้วก็พวกเราทีมงานตั้งใจมากๆครับเสือครับยี่สิบสามตุลาคมนี้ครับ